เราเริ่มจาก วลีประโยคยอดนิยม ก็คือที่เราจะเจอมันบ่อยๆเราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อน Look around กวาดตา กวาดตามอง กวาดตาดู นะห้ามแปลว่ามองไปรอบๆ เพราะอะไร เพราะว่าถ้ามองไปรอบๆเนี่ย ตัวมันจะต้องเคลื่อนที่ด้วย เข้าใจป่ะ การกวาดตาบางทีอย่างนี้ แต่ถ้ามองไปรอบๆเนี่ย มันอย่างนี้เลย ตัวมันจะขยับ นะ look away ฮะ
ละสายตา
ไม่ใช่
เบื่อหน้า
มรณะ
เบือนหน้า เบือนหน้าหรือ อีกคำหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือมองเมิน
นี่แต่ว่าเดี๋ยวจะมีสไลด์ให้มาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมฮะ ทุกหลักสูตรนี่ก็คือว่าผู้เรียนจะได้ไฟล์ PowerPoint แล้วก็ไฟล์เสียง นะคือไอ้คลิปเกี่ยวกับการแปลเนี่ย ผมเอาขึ้น YouTube เนี่ยสัพยะคลับเนี่ยเกิน20คลิปแล้ว จำไม่ได้เพิ่งดูเมื่อคืนแต่เสกจำไม่ได้แต่เกิน20คลิปแล้ว แล้วก็ไปดูตรงนั้นเสริมคือเวลานึกอะไรออกอ่ะที่ไม่เคยสอนหรือบางทีสอนไปแล้วแต่มันยากๆเงี้ยก็เอาไปพูดใหม่ ไอ้คลิปแรกๆก็เสียงก็จะเบาๆหน่อย <laughs> เพราะว่ายังทำไม่เป็นอันนี้ก็คือประโยคยอดนิยมซึ่งมันจะเจอแทบทุกเรื่อง เขาทำอะไร อย่าไปแปลว่าเขามองข้ามไหล่ตัวเองนะเว้ยมันมีพิมพ์ออกมาขายด้วยนะเขามองข้ามไหล่ตัวเอง
มันคือเหลียวปะคะ
ฮะ
เหลียวได้ปะ
เหลียวมองเหลียวเฉยๆไม่ได้เขาเหลียวมอง และทีนี้เนี่ย เตือน glance glance ของอเมริกันเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าชำเลืองไม่ได้แปลว่าเหลือบ มันแปลว่า look เนี่ยแหละแปลเหมือนกันเดะเลยนะเพราะมันจะมี วลียอดนิยมอีกอันหนึ่งก็คือ meaningful look หรือ meaningful glance แปลว่า ไอ้พระรามกับหนุมานเนี่ย
ส่งสัญญาณ
ไม่ใช่ส่งสัญญาณพี่ส่งสัญญาณนี่ห้ามใช้ คือมองแล้วรู้โดยไม่ต้องพูด
มองรู้กัน
รู้กันยังไง
รู้กันในที
รู้กันในที meaningful look หรือ meaningful glance แปลอย่างเดียวกัน อเมริกันนี่จำไว้นะอย่าไปดูศัพท์ให้ดูไปที่ความรู้สึกนึกคิดเพราะศัพท์แม่งมั่วมาก มั่วมาก <laughs> คนอเมริกันแม่งแบบ just spit it out คือว่ามาเลย ว่าไปเลยไม่คิดมาก He look closely เขาทำอะไร อย่าไปแปลว่าเขามองใกล้ๆนะผิดนะ
เพ่งมอง
น่าจะได้
บางบริบทอาจจะได้แต่ว่าน่าจะหาที่ใช้แล้วมันไม่ค่อยเข้าโดยส่วนใหญ่ คือไอเนี้ยที่เจอครั้งแรกเนี่ยนะก็คือแม่งเขามองตึกคือเขาชื่นชมสถาปัตยกรรม คือเพ่งมองมันไม่เข้า
ตรวจพินิจ
พินิจแต่พินิจนี่ศัพท์แม่งไอ้นั่นเกินไปหน่อยพิจารณา
พิจารณา
ตั้งใจมองหรือบางทีอ่านสีหน้าก็ได้นะถ้ามองคนเนี่ย ถ้า he look closely at her อะไรอย่างเงี้ยมันก็เขาอ่านสีหน้าเธอ เนี่ยขนาด นั่งทำนะแม่งลืมคือแปลได้อีกอย่างคืออ่านสีหน้า empty face หรือ empty look แปลอย่างเดียวกันแล้วก็ใช้บ่อยพอๆกัน นักแปลแม่งก็ชอบแปลมาแววตาว่างเปล่า แววตามันว่างเปล่าได้ไหม
มันเลื่อนลอย
ไม่ใช่ มันไม่เข้าใจ ก็คือ
งง
งง บางทีเฉยชาก็ได้นะคือต้องไปดูว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสีหน้าหรือแววตา